สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยห้าสิบแปดทะเลวิญญาณช่องเวทสยบพู่กันปีศาจ นี่เป็นพู่กันที่แปลกประหลาดด้ามหนึ่ง สวีชิงมองเพียงแวบเดียวรูม่านตาก็หดเล็ก พู่กันด้ามนี้สูงเท่าความยาวครึ่งหนึ่งของคนมีกระดูกสันหลังมนุษย์เป็นด้ามศีรษะเป็นโคนมีผมเป็นขนพู่กัน บนกระดูกสันหลังนั่นยังมีเลือดเนื้อศีรษะนั่นแม้จะสมบูรณ์แต่ผิวหนังเขียวช้ำประดุจผีร้ายโดยเฉพาะคำพูดน่าขนลุกที่พูดออกมาหลังจากปรากฏตัวขึ้นทำให้สวีชิงขมวดคิ้ว ส่วนเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องกลับทำเหมือนไม่ได้ยินพลันสะบัดมือควบคุมพู่กันแปลกประหลาดด้ามนี้วาดวงกลมวงหนึ่งกลางอากาศ วงกลมวงนี้ในเสี้ยวพริบตาที่มันวาดก็กลายเป็นวัตถุจริงจากกลางอากาศสีแดงฉานแผ่ไปรอบๆอย่างรวดเร็วแล้วพุ่งโจมตีประดุจลมบ้าคลั่งพัดปะทะหน้าสวีชิงต้องถอยหลังไป ส่วนสิ่งประหลาดรอบๆตอนนี้สถานเฮือประดุจโดนสะกดร่างวัวนั่นตัวสั่นถอยหลังไปแล้วระเบิดทันทีหลังจากกลายเป็นสี่ส่วนอีกรอบก็ระเบิดอีกครั้งภายใต้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็หายไปโดยสมบูรณ์ จากนั้นเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องก็หันหน้ามามองสวีชิงด้วยดวงตาแดงก่ำโคนพู่กันในมือของเขาดวงตาทั้งสองข้างแผ่ประกายแสงเย็นเยียบมองมาทางสวีชิงเช่นกันยิ่งกว่านั้นมันยังแลบลิ้นยาวออกมาเลียริมฝีปากส่งเสียงมา ท่านพี่ท่านจะฆ่าเขาหรือเขาหน้าตางดงามเหลือเกินพวกเราหลังจากจับเขาแล้วท่านใช้วิธีที่ทำกับข้าในตอนนั้นจับเขาหลอมยาเป็นอย่างไรหลอมเขาไว้ในกายช่วงชิงพรสวรรค์ของเขาเปลี่ยนให้เป็นพู่กันด้ามที่สอง เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องแค่นเสียงขึ้นจมูกสิ่งนี้ดูจากสายเลือดแล้วคือน้องชายของเขาแต่เมื่อหลายปีก่อนถูกเขาสะกดหลอมกลายเป็นของวิเศษของเขาเรื่องนี้บรรพจารย์รู้ในสำนักหลายๆคนก็รู้ทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรบรรพจารย์ยอมรับโดยปริยายแล้วว่าพวกเขาสองคนมีชีวิตได้แค่คนเดียวเท่านั้นเช่นนั้นคนอื่นๆก็ไม่อาจพูดอะไรได้ เพราะเขาเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องคนนี้เกิดมาก็แปลกประหลาดอัศจรรย์นักในเสี้ยวขณะที่กำเนิดออกมาก็มีร่างเชื่อมร่วมกับน้องชายที่เอว สถานการณ์เช่นนี้ในแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ในห้วงเวลาเนิ่นนานมานี้ใช่ว่าไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ความจริงแล้วมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมากมายเพราะการหลอมรวมกับสิ่งประหลาดเพราะชีวิตถูกการมาเยือนของเทพเจ้าเปลี่ยนแปลง ดังนั้นต่อให้ร่างจะดูเหมือนปกติดูเหมือนไม่มีสิ่งประหลาดอยู่แต่ความจริงแล้วผลกระทบได้แสดงออกมาให้เห็นจากต้นกำเนิดสายเลือดของพวกเขาแล้ว แค่ไม่รู้ว่าจะปรากฏออกมาให้เห็นในยุคไหนก็เท่านั้นเอง แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่สำหรับเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องแล้วนี่เป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ ดังนั้นนับจากที่เขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง ก็คิดอยากฆ่าอีกฝ่ายให้ตายและน้องชายคนนั้นของเขาก็มีความคิดนี้เช่นกัน ได้ฆ่ามันให้ตายข้าอนุญาตเจ้าเรื่องนี้ได้ยินคำพูดของน้องชายในตอนนี้เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องก็เอ่ยขึ้นรับเรียบ น้องชายของเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องดวงตาวาวาบทั่วทั้งร่างแผ่ไอพลังประหลาดน่าครั่นคร้ามออกมาทันทีในขณะเดียวกับที่เข้มข้นเป็นอย่างมากดวงตาทั้งสองของเขาก็ฉายประกายแสงดำสนิทออกมาในยามที่มองสวีชิงด้วยสีหน้าละโมบเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องก็สะบัดมือตวัดพู่กันแปลกประหลาดด้ามนี้ไปหาสวีชิงทางนั้นซ้ายครั้งขวาครั้งวาดเป็นกากบาท ทันใดนั้นกากบาทก็ส่องประกายแสงสีแดงเข้มปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าจากภาพมายาแปรเปลี่ยนเป็นความจริงสุดท้ายก็ก่อขึ้นโดยสมบูรณ์น้ำหมึกประดุจเลือดทั้งยังเหมือนเนื้อชุ่มเลือดที่ไม่มีผิวหนังบนนั้นเต็มไปด้วยเส้นเลือดเส้นเอ็นดูแล้วน่าสยดสยองขนลุกขนพองนัก หลังจากที่ก่อตัวขึ้นกากบาทเนื้อชุ่มเลือดนี้ก็พุ่งไปหาสวีชิงอย่างรวดเร็ว ทุกที่ที่พาดผ่านกลิ่นอายพลังประหลาดเพิ่มขึ้นมหาศาลทำให้เมฆลมเปลี่ยนสี สวีชิงสีหน้าเคร่งเครียดในมือถือแผ่นหยกที่เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องยากจะมองรายละเอียดได้ชัดคิดอยากจะบีบมันให้แตกแต่สุดท้ายก็ล้มเลิก เสียงระเบิดดังขึ้นกากบาดเนื้อชุ่มเลือดนั่นก็ยิงพุ่งมาชนสวีชิง สวีชิงกระอักเลือดร่างถอยหลังไปอย่างรวดเร็วกากบาทเนื้อชุ่มเลือดนี้ส่งเสียงหัวเราะแปลกประหลาดออกมากำลังจะไล่โจมตีแต่ความเร็วของสวีชิงรวดเร็วมากในขณะที่พุ่งไปอย่างว่องไวคิ้วก็ขมวดจ้องกากบาทเนื้อชุ่มเลือดที่ไล่ตามมาเขม็ง ศึกการต่อสู้ดำเนินมาจนถึงตอนนี้เข้ากับเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสทว่าจุดอ่อนของตัวเองก็ต่างปรากฏออกมาให้เห็นเช่นกันสวีชิงรู้ดีว่าตัวเองเมื่อเปรียบเทียบกับอีกฝ่ายแล้วก็ขาดซึ่งเคล็ดวิชาพลังวิเศษไปบ้างจริงๆความจริงหากคู่ต่อสู้ไม่ใช่เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องเคล็ดวิชาของสวีชิงก็พอใช้ได้แต่เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องเป็นอัจฉริยะฟ้าประทานที่สำนักกระบี่เมฆาจรดฟ้าทุ่มสุดกำลังในการฝึกฝนสั่งสอนหวังจะให้เดินบนเส้นทางเจ้าเหนือหัวจักรพรรดิโบราณเขาย่อมต้องมีเคล็ดวิชาต่างๆและอาวุธเวทมากมายอยู่แล้ว ข้าขาดเคล็ดวิชาและพลังวิเศษอาวุธเวทก็แปลกประหลาดสู้เขาไม่ได้แต่ต่อหน้าพละกำลังมหาศาลร้อยเล่ห์กลก็ไร้ความหมายประกายวาวาบฉายในดวงตาสวีชิงความแข็งแกร่งของผลึกวารีสีม่วงในร่างของเขาจากการที่สู้มาจนถึงตอนนี้ก็ค่อยๆฉายออกมาให้เห็นบาดแผลของเขากำลังสมานอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันข้อได้เปรียบของทะเลวิญญาณห้าร้อยจ้างในช่องเวทของเขาก็ฉายออกมาเช่นกันทำให้เขาเปิดสภาวะแสงนภานานขนาดนี้ก็ยังคงยิ่งใหญ่มหาศาลสิ่งที่สวีชิงต้องทำในตอนนี้คืออาศัยทะเลวิญญาณที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นทำการสยบ คิดถึงตรงนี้ในเสี้ยวพริบตาที่กากบาดเนื้อชุ่มเลือดนั่นประชิดเข้ามาอย่างรวดเร็วร่างของสวีชิงก็พลันลอยขึ้นฟ้าในขณะที่ดวงตาฉายประกายแสงแปลกประหลาดมือขวาของเขาก็ยกขึ้นแล้วกดไปบนฟ้า เสี้ยวขณะต่อมาช่องเวทเก้าสิบสองช่องในกายของเขาก็ปะทุขึ้นอีกครั้งพลังร้อนระอุในนั้นถาโถมขึ้นจากนั้นตราประทับมือยักย้ายขนาดห้าร้อยจั้นข้างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือสวีชิง ตราประทับมือห้าร้อยจั้นเกิดขึ้นจากทะเลวิญญาณในช่องเวทช่องหนึ่งของเขาตอนนี้ในเสี้ยวพริบตาที่ปรากฏขึ้นจากแสงกระพริบวูบวาบของช่องเวทในร่างสวีชิงตราประทับมือขนาดห้าร้อยจั้นข้างที่สองก็ปรากฏขึ้น ซ้อนทับกับตราประทับมือตราแรกเกิดเป็นพลังสองชั้น ยังไม่จบแค่นั้นขณะที่ช่องเวทในร่างสวีชิงปะตุไม่หยุดชั้นที่สามชั้นที่สิบชั้นที่สามสิบตราประทับชั้นแล้วชั้นเล่าซ้อนทับกันทันทีด้วยความเร็วที่รวดเร็วยิ่งนักทำให้ตราประทับมือมีพลังเปี่ยมล้นจนถึงระดับที่ไม่อาจบรรยายได้ เพียงพริบตาลมพายุคลั่งพัดกวาดออกไปทั่วทิศพลังสะกดแปลกประหลาดพุ่งลงมาจากฟ้า ภาพนี้ทำให้เซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องดวงตาเบิกโพลงในใจเกิดคลื่นยักย้ายซัดโหมทะเลวิญญาณในช่องเวทของสวีชิงช่างน่าครั่นคร้ามนักชั่วชีวิตของเขาเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องคนนี้ไม่เคยเห็นทะเลวิญญาณของใครน่ากลัวจนถึงระดับนี้มาก่อน ต่อให้เป็นเขาก็แค่สองร้อยกว่าจั้งเท่านั้น เจ้าเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากเขารู้ดีว่าทะเลวิญญาณในช่องเวทหมายถึงความมหาศาลของพลังเวทแม้ในตอนแรกความได้เปรียบนี้จะไม่ได้มากนัก แต่จากการความแข็งแกร่งและล้ำลึกของพลังบำเพ็ญที่เพิ่มขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของช่องเวทข้อได้เปรียบนี้ก็จะเปลี่ยนมาน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็เป็นเช่นนั้น เพียงพริบตาตราประทับมือที่เหนือศีรษะของสวีชิงก็ซ้อนทับถึงเก้าสิบสองชั้น มองไกลๆในเสี้ยวพริบตาที่ตราประทับมือเก้าสิบสองชั้นที่หลอมรวมขึ้นจากทะเลวิญญาณก่อตัวขึ้นลมเมฆเปลี่ยนสีฟ้าดินส่งเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นยิ่งเพราะพลังกดดันหนักหน่วงขอบของตราประทับมือนี้มีสายฟ้าเป็นทางทางปรากฏขึ้นประดุจอสรพิษดุจมังกรแหวกว่ายไปในท้องฟ้าไม่หยุดพุ่งกระจายมาขอบเขตยิ่งกว้างใหญ่ขึ้น รัศมีอำนาจท่วมท้นคล้ายว่าจะกลืนผืนฟ้าบดขยี้ผืนดิน แม้แต่กากบาทเนื้อชุ่มเลือดที่ไล่ตามมาก็ยังต้องหยุดชะงักกลางท้องฟ้าฉายความหวาดกลัวรุนแรงออกมา สวีชิงไม่มีพลังวิเศษสามกระบี่อย่างเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องที่ทุกกระบี่ล้วนเยี่ยมยุทธไร้เทียมทานและไม่มีวัตถุสิ่งประหลาดที่สามารถเรียกประตูดมินได้ยิ่งไม่มีของวิเศษติดตัวที่สามารถสร้างพู่กันเนื้อชุ่มเลือดได้ แต่เขามีทะเลวิญญาณห้าร้อยจั้นเก้าสิบสองชั้น เจ้ามีสิ่งประหลาดแล้วจะทำไมเจ้ามีเคล็ดวิชาแล้วจะอย่างไรเจ้ามีวัตถุอะไรแล้วจะทำไมข้าล้วนใช้พลังทั้งหมดสยบ เสี้ยวพริบตาต่อมาหน้าผากสวีชิงก็มีเส้นเลือดปูดโปนคล้ายว่าตราประทับมือห้าร้อยจั้นเก้าสิบสองชั้นมีความหนักอย่างยากจะบรรยายร่างของเขามีเสียงกรอบกรอบแขนยิ่งมีเส้นเอ็นหนานูนโป่งขึ้นมากดไปทางกากบาทเนื้อชุ่มเลือดและเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องทันที ตราประทับมือเก้าสิบสองชั้นพลานุภาพสามารถสยบมหาสมุทรและขุนเขาตอนนี้ทันทีที่ปรากฏขึ้นก็ปะทะเข้ากับกากบาทเนื้อชุ่มเลือดที่ตลบวนไปด้วยไอพลังประหลาดเสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวดังสะท้อนไปทั่วชั้นฟ้าในเสี้ยวขณะนี้กากบาทเนื้อชุ่มเลือดนั่นยืนหยัดอยู่ฟ้าอึดใจก็ทนไม่ไหวสลายไปอย่างเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่สลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง ท่ามกลางเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทุกที่ที่ตราประทับเก้าสิบสองชั้นพาดผ่านล้วนพังทลายราบคาบภายใต้พลังแข็งแกร่งจนถึงขีดสุดของเขาและหลังจากประทับมือก็เป็นเงาร่างของสวีชิงผลักดันพลังทะเลวิญญาณทั้งหมดของตัวเองสุดกำลังสยบต่อเนื่อง แผ่นดินสั่นสะเทือนต้นไม้นับไม่ถ้วนกลายเป็นเถ้าธุลีการประตูของพลังหน้าครั่นคร้ามประชิดข้างหน้าเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องที่ใบหน้าขาวซีดดวงตาฉายความหวาดกลัวออกมาทันที ช่วงเวลาวิกฤตความเด็ดเดี่ยวฉายขึ้นในดวงตาเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องคำรามเสียงต่ำแล้วควบคุมพู่กันแปลกประหลาดในมือให้มันกลายเป็นกระบี่ก่อนจะแทงตราประทับมือที่พุ่งเข้ามาอย่างเต็มแรง ช่องเวทในร่างของเขาปะทุขึ้นเช่นกันโหมทะลักไปในพู่กันประหลาดทำให้คนพู่กันที่เป็นใบหน้าของน้องชายตัวเองยิ่งดูเหี้ยมเกรียมมากยิ่งขึ้นแม้ในดวงตาจะมีความหวาดกลัวแต่สิ่งที่มีมากกว่าคือความบ้าคลั่งราวว่าอยากตายพุ่งชนเต็มแรง เสียงสนั่นหวั่นไหวระลอกแล้วระลอกเล่าดุจอัสนีสวรรค์ระเบิดครืนครันในแดนต้องห้ามแห่งนี้ สวีชิงและเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องต่างกระอักเลือดออกมาสีหน้าต่างฉายความเหี้ยมเกรียมดวงตาต่างฉายประกายเหี้ยมโหดลงมือสุดกำลัง เสียงสนั่นหวั่นไหวสะท้อนก้องพู่กันแปลกประหลาดของเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องฉายประกายเจิดจ้าสั่นสถานรุนแรงส่วนตราประทับมือเก้าสิบสองชั้นของสวีชิงก็สลายไปทันทีสามสิบสามชั้น แต่เมื่อถึงเวลานี้ประกายแสงของพู่กันแปลกประหลาดก็หมองหม่นในนั้นมีเสียงน่าสังเวชดังออกมานั่นคือความบ้าคลั่งของน้องชายเขาแต่ต่อให้บ้าคลั่งอย่างไรก็ไร้ประโยชน์หลังจากที่มือยักย้ายของสวีชิงสลายไปสี่สิบสามชั้นขนพู่กันก็สลายกลายเป็นเถ้าธุลีทีละชุน ในดวงตาของน้องชายเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องความบ้าคลั่งไร้ขีดสุดคล้ายว่ามีแววหลุดพ้นสุดท้ายก็แปรเปลี่ยนเป็นหัวเราะเหี้ยมเกรียมพุ่งชนสุดกำลังที่มีภายใต้การพุ่งชนนี้ทำให้ตราประทับมือสวีชิงสลายไปอีกสิบสามชั้น และค่าตอบแทนคือศีรษะของน้องชายเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องแตกแหลกระเบิดทันทีก่อนที่จะดับสลายเสียงสุดท้ายของเขาดังขึ้นอย่างแหลมเล็กพร้อมด้วยความอาฆาตดังก้องไปทั่ว ฉู่เซิ่งอวินยังจำคำสาปแช่งที่ในตอนที่เจ้าหลอมข้าในตอนนั้นได้หรือไม่ข้าสาปแช่งให้ในอนาคตเจ้าก็เหมือนกับข้าถูกหลอมทั้งเป็นถูกคนแย่งชิงทุกสิ่งตอนนั้นแม้เจ้าจะลบพลังคำสาปของข้าด้วยการใช้ประตูเจตจำนงแห่งนิรันดร์ที่แปลงมาจากเศษชิ้นส่วนต้องห้ามแต่คำสาปของข้าท่าทางจะยังคงมีผล เสียงแหลมเล็กดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะลากยาวในเสี้ยวพริบตาที่สลายไปในฟ้าดินมือยักย้ายของสวีชิงก็ซัดลงมาที่ด้ามพู่กันบทขยี้อย่างทรงพลังในตอนที่เหลือยี่สิบเอ็ดชั้นสุดท้ายก็ซัดไปที่ร่างของเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่อง ทั่วทั้งร่างเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องสั่นสถานบ้าคลั่งเลือดกระอักออกมาผมหลุดกระเซิงสะบักสะบอมไปทั่วทั้งร่างไฟชีวิตในร่างไหววูบวาบคล้ายจะมอดดับ ร่างยิ่งตีลังกากระเด็นออกไปแต่ในดวงตาของเขาจนถึงตอนนี้จิตสังหารก็ไม่ลดลงแม้แต่น้อยกระทั่งว่ามีประกายเย็นเยือกฉายขึ้นด้วยซ้ำคำสาปแช่งส่งส่งเจ้าตายได้มีคุณค่าแล้วเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องร่างตีลังกาม้วนในเสี้ยวพริบตาที่ยกมือทั้งสองแตะพื้นสีหน้าของเขาก็ฉายความบ้าคลั่งตบลงบนพื้นอย่างแรงคำรามออกมาเสียงดัง มังสาสาบหมื่นโลหิตหลอม เสียงของเขาดังขึ้นสวีชิงสีหน้าเคร่งเครียด เพียงพริบตาบริเวณที่พู่กันแปลกประหลาดระเบิดเป็นเถ้าธุลีเมื่อก่อนหน้านี้ตอนนี้ดินบนพื้นพลันระเบิดขึ้นมาแขนเนื้อชุ่มเลือดมากมายพุ่งออกมาจากในนั้นอย่างรวดเร็วจำนวนของมันไม่น้อยกว่าพันแต่ละข้างยืดมาอย่างบ้าคลั่งพุ่งมาพันรัศวีชิงจากทั่วทุกสารทิศ ขณะเดียวกันดวงตาทั้งสองของเซิ่งอวินผู้ปราดเปรื่องแดงก่ำยืนอยู่บนพื้นเงยหน้าขึ้นสีหน้าแฝงด้วยความชั่วช้าแปลกประหลาดเสียงก็เปลี่ยนมาหน้าขนลุก อัญเชิญเงาของวิเศษเวทต้องห้ามแห่งสำนักกระบี่เมฆาจรดฟ้ามาเยือน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก